สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอผมนะฮะหนุ่มดอยมาฮานะผมโอ้โหหลายคนนะครับก็จำผมไม่ได้นะผมเพราะว่าผมนั้นสวยนั้นแซ่นะครับผมวันนี้ผมจะมาถ่ายรูปแบบเมืองเกาหลีอะครับเมืองดาราครับผม ดูนะครับผมสวยไหมครับ วันนี้นะคะหนูจะมาถ่ายรูปให้แบบว่าโอ้โห คนทั้งประเทศหลงไหลในตัวผมนะคะ โอเคนะคะ จัดมาค่ะ ฉันทำไม่ได้อะค่ะ
มาติดตือเด้อมาลาโซเด้อ
อืมเขา เชี่ย